ในบูธของวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ข้างหน้านี่มีชื่อว่าอะไรครับ
เครื่องช่วยกัดปริ้นพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม
ครับผมนี่ก่อนอื่นอยากทราบว่านี่ได้เดี๋ยวแนวคิดหรือไอเดีย ยังไงถึงได้ทำเครื่องสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมา
คือที่แผนกนะครับเป็นแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นอาจารย์เขาจะสั่งให้ทำลายปริ้นลายวงจรครับแล้วว่าเวลาใช้งานก็คือต้องใช้มือเขย่าครับ แล้วเวลาที่อยากให้มันกัดเร็วขึ้นเราต้องไปตากแดดครับแล้วไปนั่งคือ คือมันกัดนานแล้วแล้วแล้วมันเมื่อยครับคือเราต้องทำเครื่องช่วยให้มันกัดเร็วขึ้นครับผม
งั้นช่วยสาธิตให้เราดูนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้จะเป็นพลังงานจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับคือพลังงานที่แบตเตอรี่ที่เราเก็บมาจากแสงแดดนะครับผม นี่คือจะสับสวิตช์ไปที่แบตเตอรี่แล้วก็ มันจะทำงานตัวนี้จะเป็นตัวปรับว่าความความเร็วของเครื่องครับว่าเร็วขนาดไหนครับ อันนี้อยู่ในระดับสามครับผม นี่ครับระดับสามระดับสอง เดี๋ยวผมจะสาธิตได้จากแสง อันนี้จะเป็นหลอดสปอตไลท์ครับเป็นแสงจำลองที่เราจะจำลองเป็นแสงพระอาทิตย์ครับผม
นี่ใช้แบตเตอรี่
อันนี้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์เหมือนพลังงานจากแสงแดดครับผม
สิ่งประดิษฐ์ที่ว่าง่ายอำนวยความสะดวกกับสำหรับเด็กอิเล็กทรอนิกส์เลยทีเดียว เด็กอิเล็กทรอนิกส์นี่จะรู้เลยครับว่าการปริ้นเนี่ยมันต้องมาเขย่าปริ้นว่านี่ให้มันร่อนออกใช่ไหมฮะ นี่ใช้เวลานานไหมครับในการ
ขึ้นอยู่กับขนาดแผ่นปริ้นที่เราใช้ครับผมถ้าขนาดสองคูณสองนิ้วก็อยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีถ้าไปตากแดดก็อยู่ประมาณที่สิบสาม สิบสองนาทีครับผม
ครับอยากทราบต้นทุนการผลิตนี้ประมาณเท่าไหร่
สามพันห้าร้อยครับราคาที่มาแพงอยู่คือตรงโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ราคาอยู่ สองพัน บาทครับผม
เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์อยากจะได้เครื่องนี้ไปใช้มั่งนี่จะติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ก็ติดต่อได้ทางวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรเลยครับแล้วก็ที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงเลยครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณกับวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆกันต่อเลยครับผม